ได้เรียนรู้ว่าจริง ๆ แล้วศาสนาพุทธสอนอะไร มีหลายอย่างที่เราเข้าใจผิดมา
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นเรื่องการขอตอนเด็กๆแม่ผมพาไปวัดก็จุดธูปจุดเทียนขอให้เรียนหนังสือเก่งๆขอให้รวยขอให้ประสบความสำเร็จ
อืม อืมอืมอืม
ศาสนาพุทธไม่มีการให้ขอการตั้งจิตอธิษฐานคือการตั้งเป้าหมายแล้วเราก็ทำเหตุไปเพื่อให้ถึงจุดนั้น
อืม
ไม่ได้หวังว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาดลบันดาลให้เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจแก่นมากขึ้นว่าจริงๆแล้วคืออะไร
อืม อืม
แล้วก็ไปสุดโต่งแบบเหมือนคน คลั่งศาสนาครับ ออกมาก็จะเป็นผิดทางครับ พยายามชวนทุกคนไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ มาแบ่งเขาแบ่งเรา คิดว่าเรามีศีลมากกว่าคนอื่นยังดื่มอยู่เราไม่ดื่มเราดีกว่าเขาอะไรเงี้ย ก็จะผิดทางไปอีกแบบหนึ่งไปติดดี ก็ใช้เวลามาพักหนึ่งก็เรียนรู้แล้วว่า
อืม
เฮ้ยจริง ๆ แล้วเราไปเหยียดคนแบบนั้นไม่ได้ไปตัดสินคนอย่างนั้นไม่ได้
อืม
แล้วก็พิธีกรรมหรือเปลือกบางอย่าง มันก็ทำหน้าที่ของมัน ก็เลยไม่ได้เป็นสายแบบแอนตี้เปลือกแบบเหมือนตอนเด็ก ๆ ที่หัวรุนแรงละเราก็จะเข้าใจว่าเปลือกทำหน้าที่ของเปลือก
อืม
วันหนึ่งเขาอาจจะเข้าสู่แก่นก็ได้
อืม
ไม่ต้องไปรังเกียจเขา เรามีหน้าที่ เตือนเขาได้บอกเขาได้ด้วยความเมตตา แต่ถ้าเขาไม่ฟังเขายังติดกับมันอยู่ ก็ไม่เป็นไรก็ใช้เวลาของเขา
ต้องปล่อย